ที่มือบ่อย อย่าทน ลองเช็คเลย คุณชาแบบไหน เราไปฟังกัน
มือชา สัญญาณจากเส้นประสาท ไม่ใช่แค่เหน็บกินนะครับ เคยไหมครับ นั่งทำงานอยู่ดีๆ อ้าว นิ้วชา หรือตื่นนอนกลางดึก ต้องลุกมาสะบัดมือแรงๆ เพราะมันชาจนหมดความรู้สึก เรามักจะบอกตัวเองว่า โอ้ย แค่เหน็บกิน เดี๋ยวก็หาย แต่ถ้าผมบอกว่า อาการชาที่คุณเป็นบ่อยๆ มันไม่ใช่แค่เลือดเดินไม่สะดวกเสมอไปแล้วครับ มันคือสัญญาณเตือนที่เส้นประสาทของคุณกำลังส่งมาว่ามีบางอย่างผิดปกติ อาการชาส่วนใหญ่มาจากสองสาเหตุครับ เหน็บกินจริงๆ คือเลือดไปเลี้ยงไม่พอแป๊บเดียว เช่น นอนทับแขน อันนี้ขยับแล้วหายไม่น่าห่วงครับ กับเส้นประสาทถูกกดทับ อันนี้น่าห่วง เหมือนสายไฟที่โดนอะไรทับไว้ ไฟเลยเดินไม่สะดวก และถ้าทับนานๆ สายไฟเส้นนั้นอาจจะพังถาวรได้เลยครับ ลองเช็คดูครับว่าคุณชาตรงไหนเป็นพิเศษ ถ้าชาที่นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ชาตอนใช้เมาส์ ชาตอนกลางคืน นี่คืออาการฮิตของพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือครับ ชาวออฟฟิศเป็นกันเยอะมาก ถ้าชาที่นิ้วก้อย ชาตอนงอข้อศอกนานๆ เช่นคุยโทรศัพท์ นั่นอาจแปลว่าเส้นประสาทแถวข้อศอกกำลังโดนทับครับ ถ้าชาทั้งแขน หรือชาพร้อมปวดคอ ปวดบ่า แค่ก้มหน้าเล่นมือถือก็ชาแล้ว ระวัง ต้นตออาจมาจากคอครับ อาจเป็นกระดูกคอทับเส้นประสาท แต่มีอาการชาแบบหนึ่งที่อันตรายที่สุดแล้วต้องไปโรงพยาบาลด่วนนะครับ นั่นคืออาการของโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกครับ ให้จำง่ายๆว่า ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ ชาครึ่งซีก เช่น ชาแขนซ้าย พร้อมขาซ้าย ชาพร้อมกับอ่อนแรงทันที ยกแขนไม่ขึ้น มือตก ชาพร้อมกับปากเบี้ยว พูดไม่ชัด หรือปวดหัวรุนแรง ถ้ามีอาการเหล่านี้ อย่ารอ รีบไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีครับ สำหรับอาการชาอื่นๆ ที่เป็นๆ หายๆ ลองเริ่มจากการพักการใช้มือ การปรับท่าทางการนั่งทำงานและเล่นมือถือ และการยืดเส้นยืดสายบ่อยๆ ครับ แต่ถ้าพักแล้ว ปรับแล้ว ยังไม่ดีขึ้น อย่าทนนะครับ ไปพบนักหมอเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ